行け。ほっはっ。健康よ、世の乱れを切り尽くせ。瞬く間に。
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมารีวิวนะครับ ดาบ 5 ดาวเล่มใหม่เนาะก็คือ อันนี้นะครับเจ้า Mist Splitter Reforge อันนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นดาบความแรงคริ นะครับ หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วคือดาบเล่มนี้มาพร้อมกับอายากะเนาะแต่ว่าด้วยธีมของดาบเนี่ยดูเข้ากับ Keqing หรือว่าหน่อแมวเนี่ยมากกว่านะครับ ด้วยความที่เป็นธีมไฟฟ้าและก็สีม่วงๆนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือเจ้าดาบเล่มนี้เป็นดาบสายชำนาญธาตุนะครับก็แนะนำว่าใส่กับพวกตัวที่ตีเป็นธาตุได้ ซึ่ง ตัวดาบมือเดียวที่โจมตีเป็นธาตุได้ในเกมตอนนี้ก็จะมีอายากะนะครับ Keqing แล้วก็ น่าจะแถวแถวเบนเน็ตก็ได้อะถ้าเป็นเบนเน็ต C6 นะครับส่วนพวกตัวกายภาพไม่แน่ใจว่าจะใช้คุ้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าออฟข้างล่างเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ พวกโบนัสความเสียหายธาตุหมดเลยนะครับ จะใช้แค่ตัว base attack อย่างเดียวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุ้มไหมเนาะแต่ถ้าเป็นตัวที่โจมตีเป็นธาตุเนี่ย คุ้มแน่นอนนะครับ ก็ตัวที่รีวิวเนี่ยของผมเนี่ยก็จะเป็นหน่อแมวไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็ โบนัสของดาบเล่มนี้นะครับที่ขัดเกลา1เนี่ยแค่เรามีเนี่ยก็คือจะได้ความเสียหายธาตุทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นเลย 12% นะครับ ตอนนี้ความเสียหายธาตุเราจะได้เพิ่มเลยทุกธาตุนะครับเนี่ย ขึ้นหมดเลยนะครับ ความเสียหายไฟน้ำ ไม้อะไรพวกนี้ขึ้นหมดเลยนะครับได้หมดเลยนะก็คือ 12% นะครับ แล้วก็โดยตัว ของ Keqing เองเนี่ยตอนนี้ผมได้มาที่ 81 นะครับ ก็คือเซตที่ผมใส่เนี่ยผมใส่เป็นความเสียหายไฟฟ้า 2 ชิ้น แล้วก็ Noblesse 2 ชิ้นนะครับ ผมจะเล่นเป็นสาย ulti เนาะถ้วยไฟฟ้า นะครับ ใช้ถ้วยความเสียหายไฟฟ้านาฬิกาโจมตีปกติ ชิ้นสุดท้ายใส่อัตราคริ นะครับ ตัวนี้มีค่า stat อยู่ที่พลังโจมตี 2,000 นะครับ 2,000 ถ้วนๆเลย แล้วก็อัตราคริ 58 นะครับ ความแรงคริ 225 ตัวนี้จะประมาณนี้นะครับ C1 นะครับ หน่อแมวตัวนี้จะเป็น C1 ก็มาดูเรื่องของเอฟเฟกต์ดาบกัน ก็คือเรื่องของการเก็บ stack ของดาบเนี่ยมันจะเก็บทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ โดยเป็น 3 ชั้นที่เก็บแยกกัน นะครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูด้วยธาตุนะครับ จะได้ 1 ชั้น ก็คือเราจะต้องพุ่งไปปาดแล้วเอาดาบที่ติดไฟฟ้าเนี่ยโจมตีใส่มอน 1 ที จะได้ 1 ชั้น นะครับ แล้วก็ชั้นที่ 2 จะเป็นในส่วนของการใช้ ultimate ถ้าเรากดใช้ ulti ก็จะได้อีก 1 ชั้นนะครับ ตรงใช้ ulti เนี่ยจะอยู่ 10 วิลืมบอกไปเนาะ ตรงตีธรรมดาจะอยู่แค่ 5 วินะครับตัว buff โบนัสความเสียหายไฟฟ้าที่เราจะได้เนี่ยอยู่แค่ 5 วิ แล้วก็ ใช้ ulti เนี่ยอยู่ 10 วิ แล้วก็ถ้าพลังงานธาตุไม่เต็มนั่นหมายความว่าตอนที่เราใช้ ulti ไปแล้วแล้วเกจ ulti เรายังไม่เต็มเนี่ย ก็จะได้อีก1 stack เช่นกันนะครับ โดย stack ตรงนี้ก็ จะอยู่ตลอดนะครับ stack ของตัวพลังงาน ulti ที่ไม่เต็มเนี่ยเขาบอกเนี่ยเมื่อพลังงานธาตุของตัวละครต่ำกว่า 100 นะครับจะหายไปเมื่อพลังงานธาตุของตัวละครเต็มคือตรงนี้จะอยู่ตลอดนะครับถ้าเกจ ulti เราไม่เต็มเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ตัวผมในเกจ ulti มันยังไม่เต็มมันก็เลยทำงานละ1ขั้น นะครับมันจะทำงานอยู่ 1 ขั้นเนาะตอนนี้ก็เลยได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้าที่ยืนเมืองตอนเนี้ย 81.6% ลืมบอกไปตัวนี้ level skill up เต็มหมดนะครับก็คือเลเวล10หมดเลยนะครับผมลง3มงกุฎเลยนะ ตัวนี้คือลง3มงกุฎเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไป test กัน เดี๋ยวจะ test เรื่องของการเก็บ stack ให้ก่อนนะครับ เมื่อกี้มีโบนัสความเสียหายไฟฟ้าอยู่ที่ 81 เนาะตอนนี้ได้เกรด ulti เต็ม ปั๊บ อันเนี้ยตอนนี้คือเราเกรด ulti เต็มนะครับแต่ว่า ตีไฟฟ้าใส่ไปก็เท่ากับว่าจะยังได้1 stack อยู่นะครับก็ยังเป็น 81 เท่าเดิมเดี๋ยวรอ
断した。
stack ไฟฟ้าหายก่อนแป๊บหนึ่ง แต่ถ้า stack ไฟฟ้าเราหายเนี่ยมันก็จะลดแหละนะครับตอนนี้คือไม่มี stack เหลือแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มี stack เหลือแล้วนะดาบเราจะไม่มีออร่าสีม่วงๆแล้วนะครับก็คืออันนี้คือหมดแล้ว ก็เดิมๆตอนนี้คือมาอยู่73นะครับคือจากดาบมาเลยเดี๋ยวจะได้อยู่แล้ว 12 เนาะก็เลยรวมเป็น73นะครับอันนี้คือ
うんうん。
ขั้นต่ำที่สุดที่เราจะได้จากดาบเล่มนี้นะครับในการที่เราใส่เซตธาตุแล้วก็ตัวของถ้วยธาตุเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา
急がないと。
stack ครับปุ๊บ ตีเป็นไฟฟ้า ตีเป็นไฟฟ้าได้มา1 stack นะครับกลายเป็น81แล้วก็เดี๋ยวใช้ ulti นี่คือจะขึ้น2 stack เลยนะครับก็คือ stack จากการใช้ ultimate แล้วก็ stack จากการที่ ulti เราเกรดไม่เต็ม
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
ตอนนี้ก็จะขึ้นเต็มแล้วนะครับเป็น 89.6 นะครับนี่คือครบ3 stack แล้วนะครับคือ 89.6 ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแค่ดาบอย่างเดียวนะครับสามารถ
うんうん。
buff บวกโบนัสความเสียหายธาตุได้ เยอะมากนะครับสำหรับตัวที่สามารถเลี้ยง stack ได้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับปุ๊บ ทีนี้ stack ของการตีธรรมดามันอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับมันอยู่5วิก็ต้องพยายามแบบสแปมใช้ skill ตีเรื่อยๆนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้แล้วทีนี้ทีมที่ผมใช้เล่นปกติเนี่ยคือเราจะใส่โล่อยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้ปู่จงใส่โล่อยู่แล้ว
瞬く間に。
ปาดเข้าไป
はあ。
ใช้คาซึฮะเจาะ buff ความเสียหายไฟฟ้านะครับก็จะได้มาอีกอันนี้เป็นคาซึฮะสาย full ชำนาญธาตุนะครับมีความชำนาญธาตุอยู่943ใช้เซตลมนะครับในการเจาะธาตุให้ เคอฉิงนะครับแล้วก็บวกโบนัสความเสียหายธาตุไปด้วย ตอนนี้ตัวของเคอฉิงผมจะมีความเสียหายธาตุอยู่ที่119นะครับตอนนี้คือ119แล้วนะครับทะลุ100ไปเรียบร้อย ก็จะแรงๆเลยนะครับ
行け。そりゃ。いたいた。
อุ้ยจะตาย ปุ๊บโล่หมด ปาดเข้าไปใหม่ปึ๊บปึ๊บตีเก็บ stack หนึ่งขั้นเจาะแล้วก็ ulti
逃がさない。
นี่ฮิตละ 4,500 นะครับปาดดอกสุดท้าย 33,000
陣営のごと
นี่เรายังไม่ได้ใช้เบนเน็ตนะครับยังไม่ได้ใช้เบนเน็ตนะ น่าจะตายแล้วแหละพอ ปึ๊บ เดี๋ยวตายนะครับ ให้ ตัวบอสเนี่ยเขารีเลือดนิดนึง อันนี้มาให้ดู damage showcase นะครับว่าสำหรับหน่อแมวไฟฟ้ากับดาบเล่มนี้เราสามารถทำ damage ได้เท่าไหร่เนาะ ก็ไม่ได้กินอาหารนะครับอันนี้คือผมไม่ได้กินอาหารเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เบนเน็ตในการ buff ulti ให้แค่นั้นเลยนะครับ ก็จะมีการเจาะ ธาตุของโล่ชงลี่นะครับแล้วก็ของคาซึฮะเซตลมเจาะนะครับแล้วก็จะเป็นเบนเน็ต buff ulti ให้ มาดูว่าเราจะรีด damage ของ Keqing สายไฟฟ้าได้แรงแค่ไหนนะครับ สำหรับเซต artifact เนี่ยใครที่เล่นสายชาร์จตีหรือว่าเน้น skill แรงเนี่ยจะใส่เป็น2ไฟฟ้า2กลาก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยของผมจะเล่น ulti แรงนะครับก็เลยใช้เป็นโนเบสนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ
岩山八九。
ตีไปให้ติดไฟฟ้าก่อนนะครับแล้วก็เจาะ
急がないと。行け。
นี่แต่เราจะรอตัวของบอสเนี่ยมันเบ่งธาตุก่อน เจาะไฟฟ้า buff ไฟฟ้า
みんなは俺が守る。
我が剣よ、影に従え。
ไป โหไม่โดนฮิตละ 7,000 เมื่อกี้ 7,300 เลยนะครับ
やっ。
ฮิตที่รัวนี่คือเมื่อกี้นี่คือ 7,300 เลยนะ เสียดายที่มันกระโดดออกไปจาก ulti เบนเน็ต ไปเก็บเกรดมาใหม่ครับ
瞬く間に。
Damage ตอนชาร์จตี2ฮิตเนี่ยรวมกันเนี่ยได้ประมาณแถวๆ 30,000 นะครับสำหรับ build นี้
陣営のごとく。
ได้คาซึฮะในการเจาะแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู showcase เต็มๆกัน
陣営のごとく。
剣女盤石。
ほっ。行け。やっ、陣営のごとく。やあ。
難攻不落。
風よ。瞬く間に。ふっ。
参る。
行け。やっ。
全力攻撃だ。
逃がさない。陣営のごとく。
風よ。難攻不落。燃えろ。
やっ。
燃えろ。岩山八九。
いく、えっ。はっ。はっ。
はっはっ、そこだ。
瞬く間に。
剣女盤石。くらえ。
ふっはっはっ。陣営のごとく。はあ、でや。はっはっ。瞬く間に。
前へ、それ、みんながそばにいて。
我が剣よ、影に従え。